สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Bike ช่องที่นำเสนอทุกข่าวสารเกี่ยวกับยานยนต์ รถยนต์มอเตอร์ไซค์รวมไปถึงเทคโนโลยีทางทหารใหม่ๆที่น่าสนใจหากคุณชื่นชอบความเร็วความแรงและนวัตกรรมใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามช่อง Auto Bike เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับเทคโนโลยีทางการทหารใหม่ล่าสุดของประเทศไทยที่ถูกพัฒนาและออกแบบเพื่อรองรับสถานการณ์ในอนาคต นั่นก็คือรถถังติดขีปนาวุธรุ่นใหม่ล่าสุดในปี 2026 ที่มีชื่อเรียกอย่างไม่เป็นทางการว่า มาม่า ใช่ครับฟังไม่ผิด มาม่า ชื่อนี้อาจฟังดูน่ารักแต่ประสิทธิภาพไม่ธรรมดาเลยทีเดียว รถถังมาม่าได้รับการออกแบบโดยกองทัพบกไทยร่วมกับบริษัทเอกชนด้านอุตสาหกรรมป้องกันประเทศโดยมีเป้าหมายเพื่อสร้างรถถังที่มีขนาดเบา เคลื่อนที่ได้เร็วสามารถยิงขีปนาวุธระยะกลางได้จากหลากหลายพื้นผิว และยังสามารถเข้าได้กับทุกภูมิประเทศในประเทศไทย ทั้งในเขตภูเขาป่าไม้หรือพื้นที่น้ำท่วม จุดเด่นของรถถังมาม่าอยู่ที่ระบบขีปนาวุธอัจฉริยะ ซึ่งสามารถยิงได้ทั้งแบบนำวิถีด้วยเลเซอร์ และระบบ GPS ภายในตัวโดยระยะยิงของขีปนาวุธอยู่ที่ประมาณ 25-30 กิโลเมตร ซึ่งถือว่าไกลมากเมื่อเทียบกับรถถังเบาอื่นๆทั่วโลก โครงสร้างของรถถังมาม่าทำจากวัสดุผสมพิเศษที่มีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง ทำให้สามารถเคลื่อนที่ได้เร็วถึง 85 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถวิ่งได้ไกลถึง 500 กิโลเมตรต่อการเติมเชื้อเพลิงหนึ่งครั้ง นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งอุปกรณ์เสริม เช่นโดรนลาดตระเวนหรือระบบป้องกันขีปนาวุธในตัว ระบบควบคุมของรถถังมาม่าเป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ นักขับสามารถควบคุมผ่านหน้าจอสัมผัส มีระบบ AI ที่สามารถคาดการณ์เส้นทางศัตรู และแนะนำจุดยิงที่แม่นยำมากขึ้น ซึ่งทั้งหมดนี้ช่วยลดภาระของพลขับและเพิ่มประสิทธิภาพในการต่อสู้จริง นอกจากประสิทธิภาพที่ยอดเยี่ยมแล้ว เรื่องของราคาก็เป็นสิ่งที่หลายคนสงสัย ปัจจุบันข้อมูลจากกระทรวงกลาโหมไทยระบุว่าราคาประมาณการของรถถังมาม่าอยู่ที่คันละ 96 ล้านบาทไทยหรือประมาณ 2.6 ล้านดอลลาร์ต่อคันถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างเหมาะสมเมื่อเทียบกับประสิทธิภาพและเทคโนโลยีที่ติดตั้งมา ตอนนี้มีการผลิตต้นแบบแล้วประมาณ 6 คันและคาดว่าจะเริ่มการผลิตจำนวนมากภายในต้นปี 2026 เพื่อนำไปประจำการในกองพันทหารม้าที่ต้องการความคล่องตัวสูง โดยมีแผนจะประจำการในภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคใต้เป็นหลัก นอกจากนี้ยังมีข่าวลือว่าประเทศเพื่อนบ้านอย่างมาเลเซียและฟิลิปปินส์แสดงความสนใจที่จะซื้อรถถังมาม่าไปใช้ในกองทัพของตน ซึ่งหากเป็นจริงนี่จะเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จของอุตสาหกรรมอาวุธของไทยที่สามารถส่งออกได้ในอนาคต หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมถึงตั้งชื่อว่า มาม่า จากข้อมูลภายในระบุว่า